สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ เอ่อจะมา ฉีดฮอร์โมนนะครับ เป็น แปลงมันสำปะหลังนะฮะ ก็ เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนละ วันนี้ผมก็จะมาฉีดฮอร์โมนอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อกระตุ้นให้มัน เอ่อ จะเติบโตได้ดีนะครับ ก็วันนี้ก็ สูตรที่ผมใช้นะฮะ ครับ โอ้ ลืมยาขวดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมไปเอายาก่อนนะฮะ อ้าวไปเอามาเรียบร้อยนะครับสูตรที่ผมใช้ก็ อันนี้ก็ เอ่อ ฆ่าเพลี้ยไฟนะฮะแต่มันไม่มีหรอกแต่ผมก็จะใส่ไปหน่อยหนึ่งครับซื้อมา Lazada ถูกๆขวดละร้อยกว่าบาท นะครับ แล้วจะมี ปุ๋ยเกตนะฮะ สูตรอันนี้ก็ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับบวก ที อี ด้วยมีธาตุ ธาตุเสริมด้วยพวก เราซื้อที่มีธาตุเสริมอะ ปีที่แล้วผมซื้อแบบไม่มีธาตุเสริมครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ สารฮิวมิกนะฮะฮิวมิก นะครับ ก็ตัวนี้ นะครับแมกนีเซียม นะครับแล้วมันจะมีกำมะถันด้วย นะครับช่วย เร่ง เร่งใบเร่งหัวอะไรละไม่รู้แหละ แล้วก็อ่าตัวนี้ครับน้ำส้มควันไม้นะครับ ใส่ไปนิดนึงนะครับเป็น เขาบอกมันมีประโยชน์นะฮะแล้วก็ ฆ่าเพลี้ยแป้งครับก็ จากที่ทำรุ่นนะฮะตัวนี้ฮะ ทำรุ่นแล้วก็หักต้นเรียบร้อยแล้วครับสี่สิบไร่เรียบร้อยแล้วของผมเรียบร้อยแล้ว ก็แปลงนี้ก็พบเพลี้ยแป้งประมาณ สี่ห้า ตัวนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะมาฉีดฮอร์โมนบำรุงอ้อลืมอย่างหนึ่งครับน้ำหมักนะครับ กุ้งหอยปูปลามันเป็นฮอร์โมนนะครับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโต นะครับมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ทั้งน้ำหนักน้ำหมักฮิวมิกนะครับปุ๋ย ปุ๋ยเกต นะครับ มีอะไรอีกเนาะปุ๋ยเกตนะครับ แล้วก็อ้อสามจัดใบครับใส่ไปหน่อยนึง ตอนนี้ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ รอบที่สองครับผมลุงคือฮิวมิกนะครับ เอ่อโพแทสเซียมบวกกำมะถันใส่ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปุ๋ยเกตนะครับสูตรเสมอรอบนี้ผมเร่งต้นเร่งใบเร่งหัวพร้อมเลย บวก ที อี ด้วยนะธาตุเสริม คือที่มันเสริมๆอะนะครับแล้วก็ ฆ่าลายแดงเพลี้ยแป้งใส่ไปพร้อมนะครับ อันนี้ก็ผมก็เทใส่ไปเรียบร้อยแล้วผสมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวที่เหลือนี่ผมจะไปฉีดอ้อยครับใช้สูตรเดียวกันเหมือนกัน บำรุงอ้อย นะฮะ บำรุงอ้อยไปพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะเดี๋ยวใส่ยาแล้วเดี๋ยวผมก็จะ พ่นเลยนะครับนะครับบำรุงครั้งที่สองผมก็มันผมก็เริ่มดีแล้ว นะฮะดูนะฮะ ตรงนี้เป็นหน้าสุดท้ายที่จิ้มนะครับ อ่ะเริ่มดีแล้วแบ่งต้นแล้วตอนแรก ขึ้นเนี่ยโห แปลงข้างบอกเอ้ยทำไม เขียวดีจังเห็นได้อะมันขึ้นมาสี่กิ่งห้ากิ่งครับแน่นตึ๊บเลย ผมก็ทำการ เอ่อทำรุ่น พร้อมแบ่งต้นไปพร้อมเลยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ ก็ สังสรรค์กันนิดนึงนะฮะก็เลยไม่ได้หยดน้ำเช้านี้ก็ไล่มาหยดนะครับเป็นหน้าสุดท้ายเหมือนกันแต่ผมจะวนหยดไปเรื่อยๆแหละเพราะว่ารู้สึกว่า ยิ่งมันได้น้ำนะครับมันก็ยิ่งเริงนะฮะยิ่งโอ้โหโตวันโตคืนเลย นะครับช่วงนี้ก็ทำไงก็ได้ให้มีต้นใบเขียวสดงดงามนะครับ แต่ส่วนระบบรากนี่ผมเห็นน้ำที่ว่าเหมือนหยดน้ำมาแล้วก๊อกหลุดอ่ะ โอ้โหระบบรากสุดยอดมากนะฮะเดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า เอ่อวันนี้ต้องเร่งฉีดให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไป ไปเอ่อไปศูนย์โตโยต้านะฮะเอ้ยคูบูต้านะฮะ ไปเอ่อ อบรมระบบไอประกอบโดรนแล้วก็ อยากได้รถไถด้วยฮะก็เลยจะไปวันนี้ฮะ วันนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ